สวัสดีครับ ในหมวดของกฎหมายครอบครัวเราก็เดินทางร่วมกันมาถึงในหมวดของการหย่ากันแล้วครับ เหตุผลในการหย่ามีเหตุมากมายเลย ที่กฎหมายของประเทศเราได้บัญญัติไว้ And if your partner or you are not Thai citizen, don't forget Conflict of Law Act ที่เป็นหนึ่งในกฎหมาย แล้วก็หนึ่งในข้อเท็จจริงนะครับ ที่ผู้ฟ้องจะต้องยื่นต่อศาลหากไม่ยื่นคุณอาจถูกยกฟ้องได้ ในสิ่งที่ผมเอามาพูดถึงในวันนี้ก็คือ ความหมายของว่าคู่สมรสนะครับทั้งสองฝ่ายหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ใช่คนไทยไม่ใช่ประชากรคนไทย แต่รักกันน่ะแล้วก็ไปจดทะเบียนสมรส หรือว่ามาจดทะเบียนฐานะแห่งครอบครัวที่ประเทศไทยนะก็มีสถานะการสมรสที่กฎหมายไทยกำหนดนะครับ แต่คราวนี้หากรักถึงทางตันครับ แล้วต้องการที่จะหย่าจากกัน โอเค กฎหมายบอกว่าจับมือกันไปหย่าด้วยความยินยอมสามารถทำได้ครับ แต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ต้องการที่จะหย่า ฝ่ายที่จะต้องการที่จะหย่าสามารถใช้สิทธิ์ในการยื่นฟ้องต่อศาลและจะต้องเป็นเหตุสิบอย่างที่กฎหมายไทยกำหนด But if your partner or you are not Thai citizen, how can you do ล่ะ ต้องพิจารณาตามพระราชบัญญัติกฎหมายขัดกัน พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ในมาตรา ยี่สิบเจ็ด ที่ให้หลักไว้ว่าศาลจะไม่พิพากษาให้หย่า เว้นแต่ครับกฎหมายของคู่สมรสที่เป็นคนสัญชาตินั้นนะอนุญาตให้หย่ากัน แน่นอนครับฝ่ายที่ยื่นฟ้องจะต้องไปหากฎหมายของคู่สมรสนะครับมาเสนอต่อศาลเพื่อให้ศาลได้ใช้พิจารณาว่าสัญชาติของคู่สมรสของคุณเนี่ยอนุญาตให้หย่ากันหรือไม่ซึ่งถ้าหากคุณไม่หามาหรือไม่เสนอต่อศาลแน่นอนครับฎีกาของบ้านเราเคยมีปรากฏขึ้นมาแล้วอยู่ตรงที่ว่าเป็นเรื่องของอำนาจฟ้องและเมื่อคุณไม่ได้เสนอข้อเท็จจริงนี้ต่อศาลคุณถูกยกฟ้องได้ครับสิบเหตุผลที่เอามาเป็นเหตุในการฟ้องหย่าเหตุผลแรกเลยนะครับก็คือว่ามีชู้หรือว่าเป็นชู้นะครับโดยที่คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยถูกทรมานจิตใจอย่างแน่นอนนะฮะของคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีชู้นะก็นำมาเป็นเหตุในการฟ้องหย่าได้นอกเหนือจากนี้อาจจะเรียกร้องค่าเสียหายนะครับหรือค่าสินไหมทดแทนจากตัวของคู่สมรสที่เป็นชู้และชู้ของคู่สมรสด้วยแต่ทั้งนี้ก็จะมีข้อยกเว้นคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับประการที่สองนะครับก็คือเป็นในเรื่องของการประพฤติชั่วของคู่สมรสครับแล้วส่งผลให้คู่สมรสที่เอามาฟ้องเนี่ยรู้สึกมีความอับอายนะครับขายหน้าจากการประพฤติของคู่สมรสที่กระทำนั่นเองประการที่สามครับเป็นในเรื่องของการโดนทำร้ายครับไม่ใช่แค่ว่าทำร้ายจนตัวเขียวช้ำอย่างเดียวนะครับอาจจะเป็นการทำร้ายจิตใจในการพูดจานะครับหรือแม้กระทั่งด่าพ่อนะครับด่าบุพการีก็ถือว่าเอามาเป็นเหตุในการฟ้องหย่าได้ด้วยเหมือนกันครับประการที่สี่ครับเป็นในเรื่องของการทิ้งร้างเกินกว่าหนึ่งปีครับหรือว่าแยกกันอยู่หรือแยกกันอยู่ตามคำสั่งศาลเนี่ยเกินสามปีก็เอามาเป็นเหตุในการฟ้องหย่าได้ด้วยเหมือนกันประการที่ห้าครับเป็นในลักษณะของการสาบสูญครับซึ่งคู่สมรสอีกฝ่ายนึงเนี่ยอยู่ๆหายไปเลยจากภูมิลำเนาเกินกว่าสามปีนะฮะแล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้เป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้ถามก็ ใช้เป็นเหตุในการฟ้องหย่าได้ด้วยเหมือนกันครับเป็นประการที่หกครับเป็นในเรื่องของการไม่อุปการะเลี้ยงดูกันนะครับซึ่งโดยปกติแล้วคู่สมรสถ้าจดทะเบียนสมรสกันแล้วเนี่ยนะครับผมทั้งสองฝ่ายนะไม่ว่าฝ่ายชายฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงเนี่ยนะฮะมีหน้าที่ในการช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูตามสมควรถ้าหากไม่อุปการะเลี้ยงดูกันสามารถใช้เป็นเหตุในการฟ้องหย่าอย่างเหตุข้อที่หกได้ครับประการต่อไปประการที่เจ็ดครับเป็นในเรื่องของการวิกลจริตนะครับแล้วก็การวิกลจริตนี้ยากที่จะหายได้นะครับประการที่แปดครับเป็นในเรื่องของการกระทำความผิดนะฮะในเรื่องของการติดทัณฑ์บนเป็นหนังสืออาจจะ กระทำความผิดที่เป็นกฎหมายอาญานะครับประการที่เก้าเป็นในเรื่องคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่คู่สมรสที่ยื่นฟ้องนะเป็นโรคติดต่อร้ายแรงแล้วก็ยากที่จะหายได้นะครับประการสุดท้ายครับคือประการที่สิบคือสภาพแห่งกายของคู่สมรสนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะร่วมประเวณีร่วมหลับนอนกันได้นะครับเป็นปกตินะฮะทั้งนี้ความไม่สามารถที่จะร่วมประเวณีกันได้เนี่ยต้องไม่ใช่เกิดจากผลการกระทำของคู่สมรสที่เอาไปฟ้องนะฮะด้วยนะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับสิบเหตุผลตามกฎหมายไทยที่ใช้เป็นเหตุผลในการยื่นฟ้องหย่า หากท่านชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ